สวัสดีครับ เมื่อเราเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็คงจะไม่พ้นที่จะต้องมีหน้าที่ สั่งสอนลูกหลาน ให้เป็นคนดี ฉะนั้นวันนี้ ผมก็ขอทำหน้าที่ ปู่สอนหลาน โดยจะพูด พอเป็น เครื่องสอนใจ ให้กับลูกหลาน ที่เราจะต้องรับผิดชอบสั่งสอนอบรมเขาให้เป็นคนดี เด็กก็เปรียบเสมือนผ้าขาว อยู่ที่ว่า เราผู้รับผิดชอบชีวิตเขา จะแต่งแต้มสีอะไรลงไป ให้ดูสวยสดงดงาม หรือให้ดูสกปรกยุ่งเหยิงเละเทะ ก็ขึ้นอยู่กับเรา ฉะนั้น เราจึงละเลยหน้าที่ในการ อบรมสั่งสอนกุลบุตรกุลธิดา ไม่ได้ คติ สอนคนให้เป็นคนดีนั้น ผมได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็คือ เกิดเป็นคนทั้งที ต้องเป็นคนดีให้ได้ ประโยคสั้นๆเพียงเท่านี้ ได้รวบรวมเอาเนื้อหา ต่างๆไว้อย่างมากมาย โดยเฉพาะคำว่าคนดี เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้ ก็มักจะถูกตั้งคำถามโดยลูกหลานเสมอว่า คนดีเป็นอย่างไรครับ คนดีเป็นอย่างไรคะ เราก็ต้องตอบให้ได้ว่า คนดีนั้นเป็นอย่างไร ในสายตาของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วที่สำคัญ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ต้องเป็นคนดีให้เป็นตัวอย่างกับ ลูกหลานของตน คำสอนของท่านถึงจะศักดิ์สิทธิ์ คำว่าคนดีในความหมายของ ผมนั้น มีด้วยกันย่อๆ สรุปเป็นข้อๆได้ ไม่ถึง10ข้อ เรียงลำดับตามความสำคัญ ของปัจจัยแห่งความเป็นคนดี การเป็นคนดีได้นั้น 1จะต้องมีศีลธรรมและคุณธรรม สิ่งนี้ชัดแจ้งอยู่ใน ข้อความที่ เขียนไว้ ศาสนาสอนให้คนมีศีลธรรม ศาสนาสอนให้คนมีคุณธรรม ลูกหลานของเรา เมื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นพุทธศาสนิกชน กุลบุตรกุลธิดาย่อมเป็น พุทธศาสนิกชนด้วย ฉะนั้น พ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องมีหน้าที่ในการ อบรมสั่งสอนให้ กุลบุตรกุลธิดาของท่าน เป็นคนที่มั่นคงในศาสนา แล้วเขาก็จะรู้เองว่า ศีลธรรมนั้นเป็นอย่างไร คุณธรรมนั้นเป็นอย่างไร ไม่เพียงแต่รู้อย่างเดียว เขาต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วย ถึงจะเรียกว่าเป็นคนโดยสมบูรณ์ การเป็นคนดีข้อที่สองนั้น ในข้อแรกผมได้นำภาพประกอบเป็น ภาพของพระพุทธองค์ ในยามรุ่งอรุณ เหมือนกับ แสงธรรมของพระพุทธองค์นั้น เปรียบประดุจแสงอาทิตย์ให้ความสว่างแก่โลก ภาพที่สองคือเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ และกตัญญู ของจีน คือเทพเจ้ากวนอู คนดีนอกจากจะต้องมี ศีลธรรมคุณธรรมแล้ว คนดียังขาดไม่ได้ซึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต และกตัญญู ในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดี ในความ ซื่อสัตย์สุจริตและกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ คำสอนของท่านต่อกุลบุตรกุลธิดาจึงจะมีความศักดิ์สิทธิ์ และสอนให้เขารู้ว่า ความซื่อสัตย์สุจริตและ ความกตัญญูนั้น เป็นเครื่องหมายของคนดี ซึ่งจะละเลยในการปฏิบัติเสียไม่ได้ หากต้องการเป็นคนดี ข้อต่อไป คือ ต้องรู้จักหน้าที่ และความรับผิดชอบ มนุษย์ทุกรูปทุกนามเกิดมาพร้อมกับ สิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบ ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อส่วนรวม ต่อประเทศชาติ และต่อโลก ในที่สุด ฉะนั้น พ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องสอนให้เขารู้จัก หน้าที่และความรับผิดชอบ ตั้งแต่สิ่งในตัวของเขาก่อน แล้วก็ออกไปรอบๆจนกระทั่ง รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบที่มีต่อโลก ข้อต่อไปของคนดี ก็คือ คนดีต้องใฝ่หาความรู้ ความรู้ไม่ใช่เพียงแต่ คลุยปริญญา ความรู้นั้น จะต้องรู้ลึกรู้จริง สอนให้เขารู้ว่า ทุกนาทีที่เข็มนาฬิกาผ่านไปนั้น มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นให้เราได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ความรู้นั้น เรียนไม่รู้จบ ฉะนั้น เมื่อไร ที่เราหยุดที่จะใฝ่หาความรู้แล้ว เมื่อนั้น เราก็เท่ากับถอยหลัง เราไม่ได้หยุดเพียงเฉยๆแต่อย่างเดียว สอนให้เขารู้ว่า เมื่อแสวงหาความรู้ใดๆแล้ว ต้องรู้ให้รู้จริง รู้อย่างลึกซึ้ง รู้ให้ได้ สามารถเป็นครูเขา อย่างที่โบราณท่านว่า นั่นคือรู้ จริง และเมื่อรู้แล้วต้องเอาความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ ให้เป็นรูปธรรมให้ได้ ไม่ใช่รู้แต่เพียง ท่องจำเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่รู้แล้วต้องนำไปปฏิบัติ ให้เป็นประโยชน์ กับตัวเอง กับคนรอบข้าง กับสังคม กับประเทศชาติ และต่อโลก คนเราทุกคนต้องทำงาน ทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ ทำงานเพื่อ ครอบครัว การทำงานนั้น เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่า เราเป็นคนดี หากเราประกอบ สัมมาอาชีพ คืออาชีพที่ไม่เบียดเบียน ผู้อื่น อาชีพที่สุจริต อาชีพที่ไม่ขัดต่อกฎหมายบ้านเมือง อาชีพที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดี จะเป็นงานสูงสักหรือต่ำต้อยอย่างไร คนดีนั้นย่อมไม่ปฏิเสธที่จะ มีสัมมาชีพ โดยยึดหลัก เป็นอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใครนั่นคือสัมมาอาชีพ คนดีนั้น ต้องสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน เอกลักษณ์ไทยก็คือความสุภาพอ่อนน้อม อยู่แล้วในสายเลือด ฉะนั้นในข้อนี้ ต้องสอนให้เขาเป็นคนไทย ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความสุภาพนั้นก็จะมาเอง ตามสายเลือด ของความเป็นไทย นั่นคือคนดี คุณสมบัติของคนดี คุณสมบัติของคนดีอีกประการหนึ่งคือเสียสละเพื่อส่วนรวม ดังเช่น บูรพกษัตราธิราช ของสยามประเทศ ได้เสียสละเพื่อบ้านเมือง ทำให้เรามีไทยในวันนี้ การเสียสละเพื่อส่วนรวม ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญของ คนดี ประการสุดท้าย เมื่อเรามีพร้อมทุกอย่างแล้ว จะต้องรู้จักการให้ คือให้ ความช่วยเหลือ มีเมตตา ต่อผู้ที่อ่อนด้อยกว่า ทั้งหมดนี้ก็คือ คุณสมบัติของคำว่าคนดี ซึ่งเราในฐานะพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้ว จำเป็นต้อง อบรมสั่งสอนให้ กุลบุตรกุลธิดาของเรา เป็นคนดี โดยมีคาถาว่า เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้ และผมขอสรุปสุดท้ายว่า คุณสมบัติของการเป็นคนดีนั้น คือ มีศีลธรรมและคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตและกตัญญู รู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบ ใฝ่หาความรู้ มีสัมมาชีพ สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน เสียสละเพื่อส่วนรวม และมีเมตตาต่อผู้ที่ด้อยกว่า ขอให้ลูกหลานทุกคน จงเป็นคนดีให้ได้ เมื่อเกิดมาทั้งที